คุณแม่ คุณป้า สวัสดีค่ะ มาหามายถึงที่บ้านเลย มีอะไรหรือเปล่าคะ เชิญนั่งก่อนสิคะ
ไม่อ่ะ ฉันมาแป๊บเดียว คุยธุระเสร็จฉันก็กลับแล้ว ฉันรีบ
เข้าเรื่องเลยละกันนะ เธออะได้หุ้นบริษัทของผัวเธอไปหมดเลยสินะ โอนมาให้น้องสาวฉันซะ
ทำไมมายจะต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะคะ ในเมื่อคุณโจเขาเขียนพินัยกรรมไว้ ว่าจะยกหุ้นทั้งหมดให้มายกับลูก ทำไมมายจะต้องโอนคืนให้ด้วยล่ะคะ
นี่แก แกก็เป็นแค่พนักงานต๊อกต่อยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอะ แล้วแบบเนี้ยจะไปถือหุ้นบริษัทตั้งแปดสิบเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย แกจะมีปัญญาที่ไหนบริหาร โอนมาให้ฉันซะ แล้วฉันจะจัดการเอง
ไม่ค่ะ มายไม่โอนให้ เพราะนี่มันคือความต้องการของคุณโจ ก่อนที่เขาจะเสียไป เขาเขียนพินัยกรรมเอาไว้แล้ว ว่าเขาจะต้องการยกทุกอย่างให้มายกับลูก เพื่อเป็นรากฐานให้กับลูกของเราในอนาคต
ไม่ต้องเป็นห่วง หลานชายฉันน่ะ ฉันดูแลเขาดีอยู่แล้ว เพราะว่าฉันมีหลานชายแค่คนเดียว ส่วนลูกคนอื่นๆน่ะ ก็มีแต่หลานสาวมาให้ฉัน เพราะฉะนั้นน่ะ แกไม่ต้องกลัว ถึงเวลานั้นแล้ว บริษัทของลูกชายฉัน ก็ต้องตกเป็นของลูกชายแกอยู่ละ ส่วนแก ถึงวันนั้นแล้วก็ จะไปไหนก็ไป
คุณแม่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
เธอนี่มันไม่ฉลาดเลยจริงๆนะ ที่น้องสาวฉันพูดเนี่ย ก็หมายถึงให้เธอโอนหุ้นทุกอย่างมาให้น้องสาวฉันซะ แล้วก็หลานชายฉันด้วย แต่ส่วนเธอพวกฉันไม่เอา
คุณป้าพูดง่ายไปไหมคะ นี่เข้ามาถึงบ้านคนอื่น คิดจะมาเอาของคนอื่นไปเป็นของตัวเองยังไม่พอ ยังคิดจะมาพากลูกพากแม่เขาอีก ง่ายไปไหมคะ เห็นแก่ตัว
นี่นางไมแกว่าพวกฉันเหรอฮะ
นางเด็กไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง แกอย่าคิดว่าแกเหนือกว่าพวกฉันนะ
แล้วสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ย เรียกว่าอยู่สูงนักหรอคะ คอยแต่กลั่นแกล้งคนที่ไม่มีทางสู้ ที่ผ่านมา ฉันคบกับคุณโจมา พวกคุณคอยกลั่นแกล้งฉันมาตลอดเลย แล้วไหนจะเรื่องที่หลอกล่อให้ฉันไปเป็นเมียน้อยคุณโจอีกล่ะ
หลอกล่ออะไรของแก สุดท้ายแกก็รู้ตัวนี่ว่าเป็นแค่เมียน้อยอะแล้วทำไมแกไม่เลิกไปล่ะ
ก็เพราะว่าไม้ท้องยังไงล่ะคะ แล้วคุณโจลูกชายคุณแม่เนี่ย เขาก็บอกว่าเขารักไมค์ เขาอยากแต่งงานกับไมค์เขาอยากอยู่กับไมค์ เมียที่คุณแม่หามาให้เขาแล้วได้แต่งงานกันน่ะ เขาไม่ได้รักเลยด้วยซ้ำ แล้วคุณโจเขาก็พิสูจน์ให้ไมค์เห็นจริงๆ ว่าเขารักไมค์จากใจจริง
แกอย่ามาทำเป็นปากดีไปหน่อยเลยก็แกเห็นหลานฉันรวยกันสิแกก็เลยอยากจะมาจับเขาแกคิดจะเอาเงินพวกฉันใช่ไหม
ใช่ และที่สำคัญนะลูกชายฉันอ่ะเขาไม่ได้รักแกหรอก เขาเห็นว่าแกน่ะเป็นแค่เครื่องผลิตลูกให้เขาก็เท่านั้นน่ะเพราะเมียที่ฉันหาให้น่ะมันท้องไม่ได้ไง
เรื่องนั้นน่ะ มายไม่สนหรอกนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณโจเขาก็เลือกมาย ดูสิคะ ทุกอย่างทั้งหุ้นบริษัท เงินสด เขาก็ยกให้มายทั้งหมดแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกทั้งหมดเลย นั่นหมายความว่าเขาเลือกมายเขาไม่ได้เลือกคุณแม่ด้วยซ้ำแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณโจกับมายเนี่ยเราสองคนไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเอาจริงๆมายกับลูกมายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคุณแม่เลยนะคะ
ถ้างั้นน่ะแกก็รีบโอนหุ้นมาให้ฉันสิแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตของแกซะ ส่วนฉันน่ะจะให้เงินสดแกล้านนึงเอาไหม แต่ว่าแกน่ะต้องรับปากนะว่าจะไม่มายุ่งวุ่นวายบริษัทลูกฉันอีกรวมทั้งเอาหลานฉันมาให้ฉันด้วย
ไม่ค่ะ
นี่นางไมนั่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาตกลงแกจะเอายังไงกันแน่
พวกฉันก็บอกแกไปแล้วไงว่าคนอย่างแกมันไม่มีปัญญาบริหารหรอกแกก็ต้องโอนหุ้นมา
ทำไมถึงคิดว่ามายทำไม่ได้ล่ะคะ ตอนนี้คุณโจเขายังอยู่เขาสอนมายทุกอย่างเพื่อให้เตรียมตัวรับมือกับวันนี้ที่จะมาถึง มายทำได้แน่นอนแต่ถ้าแม่ยังอยากได้หุ้นทั้งหมดนั้นล่ะก็ คุณแม่ก็ลองกราบเท้ามายดูสิคะ กราบมาเลยค่ะ เพื่อเป็นการขอโทษ ที่หลอกมาย ที่คิดว่ามายเป็นแค่เครื่องผลิตลูกอย่างที่คุณแม่พูดมากราบเลยค่ะ
นี่นางไมนี่แกบ้าไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ มายมันบ้า มายมันบ้าไปแล้ว เพราะมายต้องการความสะใจ ถ้าคุณแม่กราบเท้ามาย มายจะยอมยกทุกอย่างให้ทั้งหมด เอาสิคะ
นั้นอย่างนี้ยายฟ้าแกก็กราบเท้ามันไปเถอะแกก็จะได้สมบัติทุกอย่างมันก็จะได้จบจบ
นี่นางไมแล้วฉันอ่ะจะเชื่อแกได้ยังไง
มายเป็นคนพูดจริงทำจริงอยู่แล้วค่ะ แต่คนอย่างคุณแม่ ที่ทั้งยโส โอหัง บ้าอำนาจ ก็คงจะไม่ลดตัวลงมากราบเท้าเด็กกระโปโลอย่างมายหรอก ทำแบบนี้เนี่ยมันคงเสียศักดิ์ศรีแย่
ยายฟ้าแกก็กราบเท้ามันไปเถอะเนี่ยมันเสียเวลาฉันแกสัญญากับฉันไม่ใช่หรอถ้าได้แล้วแกก็จะแบ่งให้ฉันเฮ้ยทำอย่างเงี้ยมันเสียเวลาฉันนะ
นี่พี่นิด พี่นิดมาลองเป็นฉันไหม แล้วก็ไปกราบมันเองสิ ฉันไม่ทำหรอก
นั่นอย่างนี้แกก็คุยกับลูกสะใภ้แกเองละกันฉันไม่อยู่ด้วยแล้วมันเสียเวลาฉันฉันกลับก่อนแล้ว
เอ้าพี่นิด พี่นิด
ไม่รู้ค่ะว่าคุณแม่ไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอน เพราะคุณแม่ทั้งเกลียดมาย รังเกียจมายเหยียดหยามดูถูกมายมาตลอด ถ้าคุณแม่ต้องมากราบเท้ามายเนี่ย ก็คงเจ็บใจตัวเองไปจนวันตาย
แกก็รู้แล้วนี่แล้วจะพูดทำไมอะ
ก็เพราะความสะใจยังไงล่ะคะ มายแค่อยากลองทำดูเท่านั้นแหละ ว่าคุณแม่จะยอมไหม จะรักศักดิ์ศรีตัวเองหรือว่ารักเงินมากกว่ากัน แต่มันก็เป็นจริงอย่างที่มายคิด คุณแม่ รักศักดิ์ศรีตัวเองยิ่งกว่าอะไร และมายขอยืนยันคำเดิมนะคะ มายจะไม่มีทางยกลูกหรือหุ้นบริษัทอะไรให้กับคุณแม่ทั้งนั้น ถ้าแม่อยากได้ก็กราบเท้ามาย
แกอย่าได้ฝันไปนะว่าฉันจะทำแบบนั้นแล้วแกก็จำไว้ด้วยชีวิตของแกเนี่ยอยู่ไม่สุขแน่ คอยดูเถอะ